สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รัก คนรักเก่าค่ะ เราจะคนรักเก่าที่เราเลิกไปแล้วเนี่ย เขาจะกลับมาไหม เราควรจะรอไหม แล้วกลับมาแล้วจะเป็นยังไง อารมณ์ประมาณนี้ โดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิง โดยเป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรดู โอเคไหมจ๊ะ อาจารย์อัดคลิปนอกสถานที่นะคะ วันนี้สวัสดีสำหรับวันทำงานแล้วก็ฝนมามืดเลยระวังฟ้าระวังฝนระวังไม่สบายกันด้วยนะคะมากันที่ธาตุที่เหลือค่ะธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เราดูสถานการณ์ของคุณก่อนว่าชีวิตของคุณช่วงนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง ชีวิตคุณเป็นยังไงบ้าง และเราค่อยไปดูคนรักเก่า คนรักเก่า คนที่จะดูคลิปนี้ได้ก็หมายถึงว่าต้องเลิกกับคนรักเก่าไปแล้ว เลิกเมื่อวานทะเลาะกันเมื่อวันก่อน เลิกไปปี2ปี3ปีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิน10ปีนี่เราไม่ติดต่อเลยเนี่ย ก็ยากที่จะกลับมาเนาะโอเคไหม ดินพฤษภกันย์มังกรจ้ะ มาดูกันว่าพลังงานชีวิตของคุณ10ดาบ เอาดาบไปขายกันไหมจ๊ะ โอ้ยแต่คุณไม่ต้องกลัวหรอกมี Queen of Wands Queen of Swords อยู่ตรงนี้ The Wheel All Wheel of Fortune จักรวาลเปิดทางแล้ว การงานจะดีขึ้นค่ะ การเงินก็จะดีขึ้น อะไรที่เสียใจก็อย่าไปเสียดายมันเลย อ้าวโอ้ Four of Wands ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะ ดินจ๋ารวยรวยรวย ไพ่ใบแรกของคุณเป็น Queen of Wands ค่ะ ดินพฤษภกันย์มังกรช่วงนี้ต้องมีอารมณ์ที่แข็งขันมาก แข็งขันแข็งขืน เป็นอะไรที่ตัวคุณเองเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้าง จะต้องช่วยเหลือตัวเอง เวลาลำบากมาเนี่ยไม่มีใครช่วยคุณได้คุณต้นเป็นที่พึ่งแห่งตนอัตหิอัตโนนาโถค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนตรง เป็นคนไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก เหนื่อยหนัก แต่ก็สู้ ไม่เคยถอย ไม่เคยท้อ ท้อบ้างแหละ อารมณ์ของคนที่มัน วันที่มันดิ่ง วันที่มันนอย วันที่มันดาวก็มีท้อ แต่คุณไม่ถอย คุณเป็นคน แบบ มีเหตุผล มีตรรกะในการดำรงชีวิต มีความคิดเยอะ มีความมุ่งหวังกับสิ่งที่คุณต้องการ คุณเป็นคนเก่งบอกแล้ว ไพ่ของคนที่แบบ อารมณ์ของอะไรที่เข้ามา ไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก แต่ความลำบากมาด้วยความสำเร็จ ความสำเร็จมันหอมหวานเสมอค่ะ คุณมาตรงนี้ได้เนี่ย คุณก็ไม่ธรรมดานะ ชีวิตคุณก็เคยลำบากมาก่อน เจอมาเยอะ เจ็บมาก็แยะ เรื่องราวของคุณมันมีสตอรี่เยอะแยะมากมาย แต่คุณก็ไม่ย่อท้อหรอกค่ะ ไม่ว่าจะอะไรจะกระทบกระเทือนจิตใจ ไม่แข็งก็ต้องแข็งอะ อารมณ์นั้นอะเหมือนกับว่า เราไม่แข็งแล้วเราจะเป็นไงเราก็ต้องถอยเหรอเราก็ต้องแพ้เหรอถ้าเราไม่สู้เราไม่แก้ปัญหาถ้าเราไม่เดินหน้าเราไม่มีสติอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นคนคิดเยอะคิดเยอะแล้วก็มีเหตุผลในการคิดของคุณเหมือนกันนะจ๊ะ มีอะไรกำลังมุ่งหวังในเรื่องของการทำงานอยู่ไหมช่วงนี้ถ้ามีโอกาสก็ไปทำบุญใส่บาตรตักบาตรทำทานนิดนึงนะ อารมณ์ประมาณเหมือนอาจจะมีความทุกข์กายทุกข์ใจบางคนเสียเงินเสียทองกับสุขภาพเสียเงินเสียทองโดยใช้เหตุไม่อยากเสียแต่ก็ต้องเสีย บางคนอาจจะแบบอยู่ๆก็ไม่สบายล้มหมอนนอนเสื่อมีเกณฑ์ของการอาจจะแบบไปผ่าตัดไปตรวจโรคอะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์แบบนั้นเสียเงินกับสุขภาพร่างกายอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ Wheel of Fortune จักรวาลมาแล้วจักรวาลจะเปิดทางมีเงินมีช่องทางดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินอาจจะมีลูกค้าเก่าๆกลับมาอาจจะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบไม่ใช่ว่าชีวิตไม่ดีนะแต่หมายถึงว่าเงินมันโอ้ยเงินมันน้อยอาจารย์เงินหมุนอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เงินไม่ค่อยพอก็อาจจะมีช่องทางในการทำมาหากินในธุรกิจคุณอาจจะเกิดไอเดียของการที่จะทำอะไรก็ได้เพื่อความมั่นคงปูทางไว้อนาคตอะไรแบบนี้ซึ่งอนาคตของคุณสดใสแน่นอนนะจ๊ะ เด่นพฤษภกันย์มังกร Four of Wands มาแล้วบางคนอยากปลูกบ้านนะบางคนอยากสร้างบ้านบางคนมีข่าวดีกับครอบครัวมีการเฉลิมฉลองลูกรับปริญญาหลานรับปริญญามีในบ้านมีคนแต่งงานมีสมาชิกใหม่เพิ่ม มีเรื่องที่น่ายินดีถ้าตอนนี้อยากซื้อบ้านนะกู้ซื้อบ้านผ่านแน่นอนนะจ๊ะเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่ผ่านมามันไม่ดีที่ผ่านมามันทุกข์มันเศร้ามันโศกมันเสียใจมันคิดเยอะคิดมากหรือที่ผ่านมาไม่สบายโอ้อาจารย์หนูล้มหมอนนอนเสื่อไม่สบายเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ Wheel of Fortune ค่ะจักรวาลมาบอกว่าชีวิตคนเราก็มีขึ้นมีลงมีร้ายมีดีมีร้ายไม่มีใครที่เกิดมาสมบูรณ์แบบบางคนมีเงินร้อยล้านพันล้านเขาก็ไม่ได้มีความสุขเขาอาจจะขาดความรักขาดความจริงใจมีแต่คนเข้ามาแล้วอยากได้ตังค์โดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยชีวิตคนเราไม่ perfect แต่เราทำให้ชีวิตเรา perfect ได้ เสียใจกับอะไรที่ผ่านมา เสียใจเสียดายหรือคุณมีความสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเป็นลูกน้องเขาทำให้คุณเสียใจเหรอ เขาทำให้คุณเสียใจหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นความรู้สึกของคุณที่คาดหวังอะไรก็ตามที่เราคาดหวังมากเกินไปเรามองเขาเป็นคนแบบนี้แต่พอเราได้ศึกษาเขาเขาไม่ได้เป็นคนแบบที่เรามองเลยคือเรามองไปเองวาดฝันไปเองว่าเขาดีเรายังไม่รู้ว่าเขาดีหรือเปล่าบางคนดูแค่หน้าตาดูแค่โปรไฟล์ดูแค่การกระทำดูแค่การโพสต์ก็คุณไม่รู้นิสัยเขาหรอกจริงๆคนเรามีหลายหน้ามีหลายหน้ามีหลายบุคลิก มีหลายการกระทำเพราะฉะนั้นคุณคิดว่าคุณอ่านคนออกก็ยังอ่านไม่ออกหรอกค่ะ เสียใจเสียใจกับอะไรก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่มันพังลงไปแล้วคุณเสียใจสูญเสียบางคนอาจจะเลิกลากับใครมาเพิ่งเลิกก็ได้หรือเลิกไปนานแล้วก็ได้ตอนนี้ชีวิตของคุณมาโฟกัสกับงานกับเงินจะตั้งมั่นจะมุ่งไปข้างหน้า มีลูกค้าเก่าๆกลับมาด้วยนะถ้าคุณทำการค้าการขายลูกค้าเก่าๆจะวนกลับมาหรือถ้าคุณเคยคิดถึงการวางแผนสำหรับอนาคตบางคนอยากเปิดร้านกาแฟอยากเปิดรีสอร์ทเล็กๆอยากเปิดคาเฟ่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ที่มันคิดไว้คุณ plan ไว้แล้วคิดไว้แล้วแต่ว่าวางแผนไว้แล้วแต่ยังไม่มีตังค์แต่ตอนนี้คุณเอากลับเอาตัวนั้นอ่ะเริ่มมาสานต่อเริ่มมาทำ อารมณ์นั้น ไพ่ของคุณตอนนี้ก็เป็นไพ่ที่ดีทีเดียวนะเพราะอย่างที่บอกเซนส์ดีนะเราเซนส์ดีเสน่ห์แรงเสน่ห์แรงไม่มีตกหันซ้ายหันขวาดูไปไหนมีคนแต่แบบมีคนแต่ให้ความสนใจมีคนให้ความรักเมตตาปราณีอะไรอย่างเงี้ยสิ่งเก่าๆแต่ว่าบางทีนะความรู้สึกเก่าๆสิ่งเก่าๆทำร้ายคุณนะคะเช่นอะไรเช่นความรู้สึกเก่าๆที่เราเคยอาจจะเลิกกับใครสักคนไปเราเคยอาจจะผิดหวัง เราเคยอาจจะเสียใจกับใครสักคนหนึ่งเขาทำให้เราผิดหวังเสียใจอะไรเงี้ยบางสิ่งบางอย่าง ความรู้สึกนั้นอ่ะมันย้อนกลับมาบ้างในบางครั้งที่ทำร้ายเราอารมณ์นั้นแต่คุณมีความสุขได้ Four of Wands เลยบางคนอยากแต่งงานเนาะบางคนอยากแต่งงานและอยากมีครอบครัวและอยากได้คนรักดีๆและอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปทิศทางที่ดีได้การเงินมั่นคงนะต่อไปน่ะสักรอสักพักหนึ่งต่อไปจะมั่นคงค่ะเรื่องเลวร้ายมันผ่านไปแล้วเรื่องที่ไม่ดีมันผ่านพ้นไปแล้ว Wheel of Fortune มาแล้วนะจ๊ะอ่ะ มาดูกันซิว่า เดี๋ยวนะอาจารย์เก็บไพ่ใส่ตะกร้าก่อน มาดูกันซิว่า คนรักเก่าเขาจะกลับมาไหมเดี๋ยวก่อนทำไมเลิกกันก่อนทำไมเลิกกันล่ะคะ ทำไมเลิกกันมาดูซิว่า ทำไมถึงเลิกกันแล้วเขาจะกลับมาไหม โอ้แม่จ๋า ทำไมเลิกกันแล้วเขาจะกลับมาไหม ทำไมเลิกกันก่อน ก็ไม่ได้อยากเลิกนะใช่ก็ไม่ได้อยากเลิกแต่ต้องทำใจเลิกจำใจต้องเลิกเพราะเขามีครอบครัวแล้ว เพราะเขาไม่รักเราเพราะเขามีบุคคลอื่นอยู่หรือเปล่าหรือเพราะเขาหรือเพราะคุณเองอาจจะยอมตัดอกตัดใจอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันทุกข์อยู่นะสามดาบอ่ะมันอาจจะไปอยู่ใน third party หรือเป็นรักที่เขาไม่ได้เลือกมันหงุดหงิดมันไม่ได้ดังใจมันไม่มีความสุขมันมีแต่ความหวาดระแวงความสงสัยความไม่ไว้วางใจทำไมเลิก ก็เพราะมันไม่มีความสุขเหมือนที่คุณคิดค่ะตอนแรกคุณอาจจะคิดไว้ว่าความรักนี้มันค่อนข้างโอ้เจอคนนี้อาจารย์เขาเป็นคู่หนูคู่แต่ชาติอดีตเจอคนคนนี้ความรู้สึกมัน in love เหลือเกินมีความสุขมากๆเลย แต่พอเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด มันไม่ได้มีความสุขแบบนั้นมันมีแต่ทุกข์มากกว่าสุขหรือคนที่คุณไปดิวด้วยอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักมาก่อนเคยเป็นครอบครัวครอบครัวรู้จักกันต้องตัดใจ ไม่ได้อยากเลิกหรอกแต่ก็ต้องเลิกเพราะมันไม่ได้มีความสุขอีกแล้ว ในความคิดของเขาเขามองคุณยังไงคะ เขามองคุณยังไง เขามองคุณเป็นคนตรงๆไม่หวานขวานผ่าซากมีไหมจริตผู้หญิงน่ะ <laughs> มีไหมจริตผู้หญิงอ่ะคุณอาจจะตรงอ่ะชอบใช้คำพูดตรงๆคือคนตรงดีนะจริงๆไม่ควรกลัวคนตรงๆเขาพูดจาไม่หวานขวานผ่าซากคนแบบนี้น่าคบนะคะคือคำพูดเขาแรงแต่แรงด้วยความแฝงไว้ด้วยความจริงใจไม่เหมือนคนบางคนที่แบบแอ๊บแบ๊ว สมัยก่อนเขาเรียกแอ๊บแบ๊ว keep look อะไรอย่างเงี้ยหน้าตาแบบอุ้ยทำตัวดูดีเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย อย่างคนแบบนั้นนะควรกลัวค่ะคนแบบนั้นน่ากลัวกว่าคนพูดจาตรงๆเขามองคุณเป็นคนตรงๆเขามองคุณเป็นคนเก่งเขามองคุณเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรเป็นความสุข แต่ความตรงของคุณบางครั้งเขาก็ไม่ได้ happy นะมันเหมือนกับถ้าคุณไม่พอใจคุณอาจจะพูดไปตรงๆ บางทีคนเราก็ตายเพราะ คนตรงมาเยอะแล้วเหมือนกับแบบเขาเรียกความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายเลยใช่ป่ะแต่บางคนก็ตายเพราะไอ้การพูดจริงเพราะบางคนก็รับไม่ได้ไง อ่ะ เขาจะกลับมาไหมคะ เขาจะกลับมาไหม The Chariot เลยเหรอรักทางไกล The Tower เลยเหรอพังกันแบบ มารู้เรื่องรู้ราวพังกันแบบกระทันหันไปเลยพังกันถูกจับได้ไปเลยคุณอาจจะดิวกับสิงห์ เขาจะกลับมาไหม อารมณ์ประมาณแปรปรวนค่ะคุณอาจจะไปคบกับพวกวัยทองก็ได้บางคนเป็น single mom single dad รักในลับน่ะบางคนอยู่ในรักในลับ บางคนอยู่ในรักที่ไปรักคนที่เขามีเจ้าของแล้ว กลับไหมหรอ ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตอยู่ใน safe zone ของตัวเองทำงานหาเงินใช้ชีวิต ไม่น่าจะกลับแล้วล่ะค่ะ กลับไหมเหรอถามว่ามีโอกาสที่จะเจอกันไหม มีโอกาสที่จะคุยกันเป็นกัลยาณมิตรเน่ะมีแต่ถ้ากลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ยาก ยากจริงๆเหมือนคุณก็มีตัวตนของคุณคุณมีเหตุผลคุณมีความเชื่อมั่นเขาก็มีฐานะหน้าที่การงานการเงินก็ไม่ธรรมดาบางคนคุยกับนักร้องนักดนตรียูทูบเบอร์เป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนมีความมั่นใจมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกตัวเองมาก ถึงมากที่สุด กลับมาเป็นแฟนไม่กลับค่ะถ้ากลับมาเป็นแฟนกลับมาอยู่ร่วมกันถ้ากลับมาแล้วจะเป็นยังไง กลับมาแล้วจะเป็นยังไง กลับมาแล้วก็ฝันหวานว่ามันจะมีความสุขเขารักเรา เรารู้สึกว่าเขารักแต่เขาไม่เคยทำอะไรให้เรารู้ว่ารัก กลับมาแล้วจะเป็นยังไงเหรอ กลับมาแล้วจะเป็นยังไง กลับมาแล้วก็เป็นเหมือนเดิมอ่ะคนคนนี้ก็เป็น Emperor บางคนก็ทำงานเป็นทหารตำรวจราชการเขาเป็นคนที่ค่อนข้างอย่างที่บอก ความสัมพันธ์ที่เขาควบคุมค่ะความสัมพันธ์ที่เขาอยากทำอะไรเขาก็ทำอ่ะคนคนนี้คือเขาก็ไม่ได้แคร์ความรู้สึกของคนอื่นนะเหมือนคนใจร้ายอ่ะเหมือนคนที่แบบถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่อยู่ได้ก็อยู่นะถ้าอยู่ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ว่าเขาก็ไม่เหนียวเขาก็ไม่ล้างเขาก็ไม่งอนง้ออะไรอย่างเงี้ยกลับมาแล้วจะเป็นไงก็เป็นเหมือนที่ก่อนจะจากไปนั่นแหละค่ะเป็นเหมือนที่คุณเดินจากมาเขาเป็นคนที่เชื่อมั่นเขาคิดว่าความคิดเขาถูกเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องแล้วเขาคิดว่าถ้าใครรับเขาได้เขาไม่เปลี่ยนตัวเขาไม่เปลี่ยนตัวตนนิสัยใจคอไม่ทำอะไรเพื่อใครถ้าจะคอมเมนต์รับเขาให้ได้ในสิ่งที่เขาเป็นโอเคไหม รอดีไหมควรรอไหมคะ โสดสวยระรวยมากอย่ารอเลยคุณมีตัวเลือกเยอะอยู่แหละใช่อย่ารอเลยค่ะมันรักอะรู้มันรักอยู่เขาก็มีความรักกับคุณคุณก็รักเขา รอไหมอย่ารอเลยความคิดของคุณกับความคิดของเขาต่างคนต่างมีเหตุผลในทิศทางของตัวเองอย่ารอเลยค่ะแต่ถามว่ารอได้ไหมล่ะถ้ารอแล้วจะสมหวังปะล่ะ ถ้ารอแล้วจะสมหวังปะ เก้าถ้วยเลยนะ รอกลับก็ไม่ได้มาอ่ะ คุณก็รู้ในความสัมพันธ์คุณรู้ทั้งรู้ค่ะว่าในความสัมพันธ์นี้มันเป็นแบบไหนมันเป็นยังไงรู้ทั้งรู้แต่ตัดใจไม่ได้รู้ทั้งรู้แต่ก็ยังรัก อย่ารอเลยถ้าถามว่ารอได้ไหมรอได้รอไปเถอะรอไปรอไปก่อน การที่คุณรอเขากับการที่คุณไปเปิดความสัมพันธ์ใหม่ความสัมพันธ์ใหม่น่าจะ work กว่าค่ะไม่ work เลิกเถอะรอแล้วไม่ได้ตบไม่ได้แต่งไม่ได้ตั้ง ไม่ได้ commit ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะ The Devil เขามีเจ้าของแล้วหรือคุณมีเจ้าของแล้วกันแน่คุณสองคนไม่สามารถ commit แต่งงานอยู่ร่วมอยู่กินกันได้ได้แต่แอบคบแอบคุยแอบชอบแอบกิ๊ก อย่ารอเลย อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันค่ะ